เปิดราคาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ New Mazda CX-8 2022 ใหม่โฉม Minorchange นะครับ ครั้งนี้มีการปรับลุคใหม่ เพิ่มระบบ MRCC แบบ Stop and Go Wireless Charger ให้ในทุกรุ่นย่อย ข้อราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,549,000 บาท ไปจนถึง 2,199,000 บาท ต้องบอกก่อนนะครับว่าครั้งนี้มีการเพิ่มราคามากจากเดิมถึง 30,000 ถึง 120,000 บาท ส่วนจะได้อะไรและมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ส่วนทางด้านราคาจำหน่ายของ New Mazda CX-8 2022 นะครับ จะมีทั้งหมด 5 รุ่นย่อยแบ่งตามขนาดเครื่องยนต์ดังนี้นะครับ รุ่นแรกจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ขนาด 2.5 S เป็น 7 ที่นั่งราคาอยู่ที่ 1,549,000 บาท รุ่นที่ 2 เป็นเบนซิน 2.5 SP 7 ที่นั่งราคาอยู่ที่ 1,619,000 บาท รุ่นที่ 3 เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 SP Exclusive แบบ 6 ที่นั่ง ราคาอยู่ที่ 1,699,000 บาท ส่วนอีก 2 รุ่นนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล มี 2 ตัวเลือกนั่นก็คือ รุ่นเครื่องยนต์ 2.2 XDL เป็น 7 ที่นั่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,849,000 บาท รุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 XDL Exclusive แบบ 6 ที่นั่ง ราคาอยู่ที่ 2,199,000 บาท เพื่อนๆจะเห็นว่าเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 นะครับ จะมีราคาสูงกว่าเครื่องยนต์เบนซิน ทีนี้นะครับก็เราก็มาชมเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์มีให้ 2 ตัวเลือกนะครับ อย่างที่กล่าวในแยกย่อยในราคาไปนะครับ เครื่องยนต์ตัวแรกก็คือ Sky Active G เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร เป็นระบบ 4 สูบ DOHC 16 วาล์ว 2.5 ลิตรนะครับ มีระบบวาล์วแปรผันแบบ Dual SVT จะให้กำลังสูงสุดที่ 194 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 258 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที จะจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ส่วนเครื่องยนต์ดีเซลตัวที่2เนี่ยจะมีชื่อว่า Sky Active D มีเทอร์โบนะครับ ถึงได้มีราคาสูงกว่า เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแบบ DOHC 16 วาล์ว 2.2 ลิตร มีการพ่วงระบบอัดอากาศแบบ Turbo Charger มาให้ ให้กำลังสูงสุดที่ 190 แรงม้าที่ 4,500 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดที่ 450 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบต่อนาที จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 จังหวะ จะมีให้เลือกทั้งหมดทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ และมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AWD มาให้ด้วย ทีนี้เราก็มาถึงในส่วนของการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในตัว Mazda CX-8 ในโฉม Minorchange 2022 กันนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจก็จะมีในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วลายใหม่ เฉพาะรุ่น 2 XDL Exclusive นะครับ มีการเปลี่ยนการตกแต่งภายในห้องโดยสารเนี่ยมีมาให้เลือกแบบ 2 ตัวเลือก ได้แก่ Warm Silver พร้อมเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็ Metal Wood พร้อมเบาะหนังเนปป้าสีแดง Deep Red เพิ่มหลังคากระจกซันรูฟเฉพาะรุ่น 6 ที่นั่ง เพิ่มระบบหยุดรถอัตโนมัติด้านหน้าในรุ่น 2.5S เดิมเนี่ยไม่มีในรุ่น 2.5S นะครับ เพิ่มระบบหยุดรถอัตโนมัติด้านหลังในทุกรุ่นย่อยเดิมเนี่ยจะมีเฉพาะรุ่น 2.2 XDL Exclusive เท่านั้น เพิ่มแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย Wireless Charger ในทุกรุ่นย่อย เพิ่มสีตัวถังภายนอก 2 สีได้แก่สีทอง Platinum Quartz และก็สีเทา Polymetal Grey มีการอัปเกรดระบบเปิดปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้านะครับแบบ Hand Free อัปเกรดเบาะนั่งกัปตันซีทเนี่ยเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้า เฉพาะรุ่น 2.2 XDL Exclusive เท่านั้นนะครับ มีการอัปเกรดระบบควบคุมความเร็วรถอัตโนมัติ Mazda Radar Cruise Control เป็นแบบ Stop and Go อัปเกรดระบบรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นแบบไร้สาย อัปเกรดระบบการควบคุมเสถียรภาพเนี่ยขณะเข้าโค้งนะครับ เป็นแบบ G Vectoring Control Plus ซึ่งเข้าโค้งได้ดีกว่าเดิมและนิ่มกว่าเดิมแน่นอนนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือไฮไลท์สำคัญใน New Mazda CX-8 2022 ใหม่โฉม Minorchange นะครับ และเดี๋ยวทางด้านอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ หรือว่ารายละเอียดต่างๆ สามารถไปหาอ่านได้ที่เว็บไซต์ carmagazinethailand.com ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็มาถึงช่วงไฮไลท์เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือตารางผ่อนดาวของ Mazda CX-8 ในทั้งหมด 5 รุ่นย่อยนะครับ เดี๋ยวให้เชิญชมได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตารางผ่อนดาวที่ทางเว็บ carmagazinethailand.com ของเราได้จัดทำขึ้นเนี่ย เพื่อเป็นทางเลือกให้ผู้ที่ต้องการซื้อรถใช้ในการตัดสินใจ ราคาดาวผ่อนจริงจะขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ย เงินดาว แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนนั้นๆนะครับ แล้วก็ทางด้านดีลเลอร์ ส่วนในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อน อย่าลืมนะครับ ฝากเข้าไปอ่านบทความรายละเอียดต่างๆเนี่ยของทุกรถทุกรุ่นนะครับ รวมถึง Mazda CX-8 ด้วยที่เว็บไซต์ carmagazinethailand.com ของเรานะครับ สวัสดีครับ